กู้ภัยกาฬสินธุ์ไม่สนดราม่าเดินหน้าช่วยเหลือ ประเทศลาวต่อไปยึดหลักมนุษยธรรมนะสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์น้ำท่วมประเทศลาวนั่นแหละค่ะก็มีกู้ภัยทีมกู้ภัยจากประเทศไทยก็ไปเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนลาวโดยทีมกู้ภัยกาฬสินธุ์นะคะ ก็อย่าฟ้องป้านะคะกู้ภัยป้าพูดตามเสนอตามความเป็นจริงว่า มันก็จะมีข่าวเล็ดลอดออกมาแหละค่ะว่าประชาชนคนลาวบางส่วนก็ไม่พอใจและก็ออกมาด่าทอนะว่าประเทศไทยนี้อย่ามาเสือกนะอย่ามายุ่งวุ่นวายมาเสือกอะไรกับกิจการภายในของประเทศลาวนะ และคนก็มีชาวยูทูบเบอร์อย่างเช่นคุณป้าเนี่ยก็เอาออกไปอ่าตีข่าวทำข่าวทำคลิปกันลงมาแหละค่ะว่าลาวปฏิเสธความช่วยเหลือด่าทอประเทศไทย ว่าอ่าเสนอหน้ามาช่วยทำไมมาเสือกทำไมมันนี่มันเรื่องของลาวไม่ต้องมาช่วยไปทำประเทศตัวเองให้ดีก่อนอะไรประมาณนี้บางคนก็บอกว่าดราม่าว่าให้ทางกู้ภัยเนี่ยกลับมาช่วยประเทศไทยอย่าไปช่วยเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะอ่านคอมเมนต์ของคนลาวนะคะชื่อเพจโง่ และโง่หลายคนไทยรักพระเจ้าแผ่นดินนี่นะคะมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าอันนี้คือคอมเมนต์ของอ่าคนลาวเนี่ยนะเขาได้ไปแคปภาพการช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยนี่มาแล้วเขาก็มาโพสต์ว่าเสือกแท้นอประเทศพวกเจ้าประเทศพวกเจ้าคือเสนอหน้ากันเอาหน้าแท้นออะไรเงี้ยนี่แหละก็เลยทำให้คนไทยรู้สึกไม่พอใจนะมันตั้งแต่เรื่องที่ว่า เกินแต่ข่าวที่ข่าวก่อนแล้วนะที่ว่ามีดราม่ากันเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ทีนี้มันก็เลยลามมาครั้งนี้พอมีการช่วยเหลือเนี่ยแล้วมันก็มีคอมเมนต์แบบเนี้ยเนี่ยจากคนลาวบอกว่าลาวขอร้องหลายๆประเทศไทยอย่าเสือกประเทศลาวไอพี่ไอ้น้องช่วยกันได้อยู่แล้วไทยอย่าเสือกอืม คนนี้บอกและอีกก็มาพูดว่าหานายกประเทศมึงให้ได้ก่อนเถอะไอประเทศวุ่นวายทุยแล้วอยากเสือกอีกบ่เจียมตัวนี่แหละมันก็เลยเป็นที่มาของให้ทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าดราม่าไม่ควรไปช่วยเหลือนะคะไม่ควรไปช่วยเหลือประเทศลาวอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นไวรัลกลายเป็นคลิปอ่ายูทูบเบอร์ต่างๆก็ทำออกมาว่าเออเรายังควรจะไปช่วยเหลือลาวอยู่ไหมทีเนี้ยมา มาดูทางฝ่ายที่ฝ่ายช่วยเหลืออย่าง อ่าทีมกู้ภัยเมืองกาฬสินธุ์นะคะก็โพสต์นะบอกว่าดูคนที่ด่าว่าลาวเนี่ยแหกตาดูพวกที่ด่ากู้ภัยไทยใครบอกว่าเหตุการณ์อัตตปือลาวไม่อำนวยความสะดวกให้กู้ภัย มีแต่พวกไม่ทำตามกฎนั่นแหละที่เขาไม่รับรองให้อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าใครยังไงแต่ทางนี้เขาโพสต์แบบนี้นะ ที่ที่ช่องทางช่องต่อต่อเขานะคะอืมของทีมกู้ภัยเนี่ยคนเขาเดือดร้อนอย่ามาก่อกระแสสร้างความแตกแยกผมทำงานด้วยหลักมนุษยธรรมไม่ใช่มาฟังเสียงหมาเห่าไร้ปัญญาอันนี้คือโพสต์โดยอ่าทีมกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือคนลาวนั่นแหละค่ะอืมก็อย่างที่คุณป้าบอกนะคะทีมกู้ภัยนี้เขาก็ไม่สนดราม่าเขาก็ อ่า ยินดีออกไปช่วยเหลือพี่น้องคนลาวเต็มกำลังความสามารถตามหลักมนุษยธรรมและเขาก็รู้สึกชื่นชมคนลาวเนี่ยที่ว่า ให้ความช่วยเหลือให้การต้อนรับเขาไอ้ข่าวต่างๆที่บอกว่า เราไม่ช่วยเหลือนั่นเป็นข่าวปั่นประมาณนั้นนะเป็นข่าวปั่นข่าวปลอมถ้าเขาไม่อำนวยความสะดวกให้ก็คือพวกที่ไม่ทำตามกฎถ้าเข้าไปถูกต้องตามกฎกติกาอย่างเพจของอ่าอย่างกลุ่มของกู้ภัยทีมเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลืออันนี้คือเป็นทีมกู้ภัยเขาพูดนะคะเพราะฉะนั้นนะบางคนก็เลยบอกว่าโอ๊ยไปช่วยทำไมเรื่องนี้มันดราม่ากันแบบนี้นะก็ทีมกู้ภัยเขาก็ไม่สนดราม่ายินดีช่วยเหลือเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมก็อย่าตกใจก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนลาวนะบางคนคนลาวก็มาคอมเมนต์ว่าป้าเหมือนกันว่าป้าพอได้แล้วเออคนลาวเขาดีๆก็มีอ่ะป้าก็ไม่ได้บอกว่าคนลาวไม่ดีทั้งประเทศไงอันนี้ส่วนเพจนี้เขาก็เหมือนกันเขาก็ไม่ได้บันเขาก็ไม่ได้ สนใจกับเพจที่ว่าโง่หลายคนไทยรักสถาบันกษัตริย์นั่นแหละนะมาบอกว่าเสือกแค่นอกเสือกแค่นอกเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ยังยินดีที่จะทำตามหลักมนุษยธรรมนะคะอืมคนนี้บอกแล้วเขาก็โพสต์อีกว่าก่อนจะด่าให้พวกผมว่าไม่ช่วยบ้านตัวเองให้แหกตากลับไปดูข่าวย้อนหลังนะทุกพื้นที่ที่น้ำท่วมก็กู้ภัยเมตตาธรรมนี่แหละปักหลักช่วยทุกที่เรือแดงๆก็จำไว้ ก็ผมนี่แหละทีมกู้ภัยเอออันนี้คือ ทีมงานกู้ภัยนะที่เข้าไปช่วยโพสต์โดยทีมงานกู้ภัยที่เข้าไปช่วยสถานการณ์น้ำท่วมลาวนะเห็นช่องหลายช่องเขาบอกว่าโอ้ยทีมกู้ภัยน่ะ แต่พอเขาโพสต์แบบนี้ออกไปนะเขาบอกว่าเขาไม่สนหรอก ว่าจะเป็นดราม่าอะไรเขาสนใจความเดือดร้อนของคนมากกว่าเนี่ยเออแล้วก็อย่ามาสร้างกระแสอย่ามาก่อกระแสสร้างความแตกแยกเลยเขายินดีจำทำก็มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาเยอะนะคะเนี่ยอย่างคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าสุดยอดครับพี่ทุกประเทศมีระเบียบในการเข้าประเทศเราเราคิดดีต่อกันก็พอขอบคุณครับอืมทำมันให้สุดขุดให้ถึงนะพี่อย่าสนคำคน คนนี้บอกว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้คนนี้บอกเก่งที่สุดกู้ภัยไทยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะอืมคนนี้บอกสู้ๆค่ะ อ่าผู้ที่มันบ่เฮ็ดบ่ทำอย่างมันได้แต่ว่าให้คนอื่นอาจารย์คิดว่าหมามันเห่าเออนะก็แล้วแต่นะ มันก็มีคนพูดจริงนะมันก็มีคนลาวคอมเมนต์จริงแต่ว่าทางทีมกู้ภัยเขาไม่สนใจไงเขาก็คิดว่าเขาทำตาม หน้าที่ตามความสมัครใจตามความพอใจ เพราะว่าเขาถือว่าเขาได้ช่วยเหลือคนอย่างที่เขาบอกแหละทำบุญทำกุศลนะไม่เลือกคนไม่เลือกชาติไม่เลือกเชื้อชาติตามปณิธานของกู้ภัยก็ถือว่าเขาทำดีไปนะคะ คนนี้บอกสู้ครับพี่คนพูดไม่ทำคนทำไม่พูดสู้ขอให้ปลอดภัยนะครับเพราะเป็นผมขอเป็นกำลังใจให้ครับอืม คนนี้บอกว่าสู้ๆคนด่าไม่ทำคนทำไม่พูดคนนี้บอกว่า ไม่มีอย่าอ่านเลยนะคอมเมนต์นี้เดี๋ยวคนลาวก็จะมาด่าป้าหรือเปล่านะคนบอกว่าลาวไทยพี่น้องกันจ้าก็เดี๋ยวถ้าคนลาวอยากจะถามว่าใครพี่ใครน้องก็ให้ไปถามในเพจของกู้ภัยอาจารย์ติงลี่นี่แล้วกันนะคะมันมีคอมเมนต์นี้อยู่จริงนะแต่ป้าก็ไม่ได้บังอาจจะไปเรียกคนลาวว่าพี่ว่าน้องหรอกค่ะนะอืมเรียกว่าแค่คนเพื่อนบ้านคนละฝั่งน้ำก็พอเพราะว่าเดี๋ยวคนลาวจะมาถามป้าว่าอีกว่าใครพี่ใครน้องซึ่งพี่ป้าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากลำลำดับเรียกญาติกันอืม คนนี้บอกว่า สู้สู้คนนี้ก็บอกว่ารักประเทศไทยเออ เออคนที่บอกว่ามีแต่คนคอยแต่จะซ้ำเติมแต่พูดเป็นภาษาลาวนะหลายคนถ้าแต่จะซ้ำเติมคนที่บอกสู้สู้เด้อจ้าเอออ่ะ ส่วนคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรกับดราม่าเรื่องนี้นะที่บอกว่าคนลาวบอกว่าคนไทยเสือกแต่คนไทยบอกว่าไม่สนจะพูดยังไงก็แล้วแต่ฉันจะช่วยคนนะก็ส่วนคุณป้าก็โมทนากับการทำดีของกู้ภัยอ่า กาฬสินธุ์นะโดยอาจารย์ติงลี่นี่แหละเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าไปช่วยไทยช่วยลาวอ่ะเขาช่วยอยู่แล้วทุกพื้นที่ที่มีความเดือดร้อนเขาโพสต์ไว้นะเรือแดงๆเนี่ยถ้าเห็นเรือแดงๆที่ไหนก็คือทีมของเขาเองเขาช่วยอยู่แล้วนะทั้งทั่วประเทศแต่ตอนเนี้ยเขาก็อยู่ช่วยประเทศลาวก่อนนะคะคุณผู้ชมก็ โอ้คนนี้บอกว่าผมอยากรู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์มีกู้ภัยหน่วยอะไรบ้างผมจะได้บริจาคอืม ส่วนกู้ภัยหน่วยนี้เมตตาธรรมผมส่งกำลังใจให้กันเหลือเกินแล้วสู้ๆครับอืมอ่ะอันนี้ก็คือความคิดเห็นในช่องของกู้ภัยอาจารย์ติงลี่ก็เอามาให้คุณผู้ชมดูนะส่วนป้าก็ไม่มีความคิดเห็นนะก็ คิดเห็นอย่างเดียวก็คือทำสิ่งไหนแล้วสบายใจทำสิ่งไหนแล้วมีความสุขเราพอใจทำสิ่งไหนเราก็ทำสิ่งนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณป้าจากอาจารย์ติงลี่มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยไม่เลือก ชาติภาษาศาสนาใดๆก็นี่เป็นกุศลอย่างหนึ่งนะคะส่วนคนที่มาดราม่าว่าคนไทยเอ้ยเสือกเอ้ยอย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่นะก็อย่า ไป บูลลี่อย่าไปด่าทอกันเลยนะอ่าส่วนคุณผู้ชมล่ะก็คอมเมนต์ใต้คลิปคุณป้าไว้ดีๆนะคะคุณผู้ชมงด พูดจาสุภาพงด ด่าคำหยาบคายวิจารณ์แบบสุจริตได้นะคะพอใจไม่พอใจมันก็เป็นสิทธิ์ของเราแต่ว่าทีมกู้ภัยเขาพอใจช่วยเหลือนี่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาคุณป้าก็เลยเอามาให้เล่าให้ฟังเฉยๆว่า เห็นมีดราม่าไงว่าไทยจะไม่ช่วยไทยกู้ภัยไทยโดนขับไล่สายส่งออกมากู้ภัยไทยไม่ได้รับความเดือดร้อนก็เลยเอาข่าวเนี้ยมาให้คุณผู้ชมดูว่าไม่มีเหตุการณ์นั้นอาจารย์ติงลี่เนี่ยกู้ภัยกาฬสินธุ์เนี่ยเขายืนยันเลยว่าไทยอ่าลาวต้อนรับทีมกู้ภัยไทยดีต้อนรับขับสู้อำนวยความสะดวกดีทุกอย่างถ้าทำตามกฎเขาอันนี้ก็เลยเอามาแก้ข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าเรื่องที่บอกว่ากู้ภัยโดนไทยโดนลาวไล่ออกมาไม่ต้อนรับไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่จริงนะดูจากกู้ภัยนี้เป็นตัวอย่างอันนี้ก็คือเรื่องที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในเหตุการณ์ที่ว่ามันปั่นป่วนไปหมดนะไม่รู้อันไหนข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมบ้างก็บอกว่ากู้ภัยถอยออกมาบ้างก็ว่ากู้ภัยยังอยู่บ้างก็ว่าไม่ให้กู้ภัยเข้าไปอันนี้ก็เลยมาดูในเพจในช่องของอาจารย์ติงลี่ยืนยันว่ายังช่วยเหลือคนลาวอยู่โดยทีมงานกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ